ซ้ายเข้ามาแล้วนะฮะ
Morning ค่ะทุกคนเราก็ จะตื่นไปวิ่งกันนะคะ ตอนนี้ เที่ยงคืนครึ่งเนาะเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวกัน แต่ก็ลงมาจอดที่ดีโอสยามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปขึ้น shuttle bus กัน ตอนนี้ทรายก็มาถึงมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วนะคะ ถึงพื้นที่จัดงานเรียบร้อยแล้วก็ตี 3พอดีนะคะ เราก็จะปล่อยตัวตอนประมาณตี 3:30เดี๋ยวเราก็ warm ยืดเหยียดกันแล้วเดี๋ยวไปเข้าบล็อกกัน
6 5 6 3
เอาแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ไปกัน สวัสดีค่ะ 2 โลกว่าแล้ว3 กิโลแล้ว สะพานพระราม 8แล้วค่ะ จะ4 โลแล้วค่ะ ไปกันต่อ เจอสะพานแล้วเหนื่อย
อุณหภูมิห้องอย่างนี้
โอ้21 กิโลยังเป็นน้องดอกทานตะวันน่ารักมากค่ะ
รอพระอาทิตย์ขึ้น
ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะวันนี้6 กิโลแล้วนะคะ ไปกันต่อสู้ๆ8 กิโลแล้วค่ะ อยากล้างหน้ามากเลยอะแต่เสียดายหน้าที่แต่งมา ไปต่อ สู้ๆ10 โลแล้ว ไป กลับตัวแล้วนะคะ 10.5 พอดี ครึ่งทางแล้ว เหนื่อยได้แต่ปากห้ามซีด <laughs> 15 กิโลแล้ว กิโลที่ จะ16แล้วนะคะ เริ่มเจ็บข้อเท้าแล้วค่ะ ตอนนี้เพจอยู่ประมาณ เกือบ7แล้วค่ะ6 5 7กลับมาถึงสะพานพระราม8แล้ว
ขอแต่ลูกระนาดข้างหน้า
500 เมตรสุดท้าย
แจ้งนักวิ่งทุกท่าน
โอ้ย เหนื่อย
โปรดระวังทางลาดและลูกระนาด
ขาจะก้าวไม่ออกแล้ว
แจ้งนักวิ่งทุกท่าน
200 เมตรสุดท้ายแล้ว
คุณทรายมาแล้วคุณทรายสู้ๆครับโอ้ติดตามฮะตอนนี้คุณทรายเข้ามาแล้วนะฮะ สามารถไปติดตามได้นะครับคุณทรายและน้องวันใหม่
เออโอเค จะนอนละ ได้เลยนะคะพวงกุญแจ
ตอนนี้เราก็เข้าเส้นชัยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าวันนี้อยากได้ New PB เพราะตอนแรกคิดว่าจะได้เสื้อ finisher คือต้องเข้าก่อน 2-3 0แต่จริงๆก็คือได้ทุกคนนะคะ แล้ววันนี้ก็คือเร็วกว่า half แรกประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จบไปที่ 2:26 นะคะ เดี๋ยวไว้ขึ้นคลิป time ให้ดูนะคะ ก็ เร็วขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ไม่คิดว่าจะเร็วขึ้นเยอะขนาดนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ Amino Vital ไว้เจอกันงานหน้าค่ะ บ๊ายบาย